สวัสดีครับพี่น้องผู้ช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ หลังจากที่รายงานว่าความเคลื่อนไหวนะครับมาฮอด วางที่เฮาสีล่ำมื้อนี้แหละครับเมื่อล่ำมื้ออื่นแหละครับ ศาลปู่เจ้า ศาลปู่ถลา แม่นบ่อ๋อศาลปู่เจ้าปู่ถลาเนาะ ศาลปู่เจ้า ปู่ถลาครับนี่ครับ มอดปั๊บที่มารับมานอนกันใส่เลยครับ อ๋อเชฟเชฟโจ
เมื่อแล้วสองขวดเนาะ
สวัสดีครับเชฟโจ
ครับ สวัสดีครับผม
ทำอะไรนี่
ไอหมักหมูครับ
อ๋อ
หมักพริกแกง
หมูมือบ้านนี่ยังบ่เบิดอยู่เตี่ย
โอ้มันหลาย
<laughs> อีกสามมือเบิดบ่
โอ้อย่าว่ากินอย่าว่ากินมื้อเดียวเบิดเท่าไว้หมูตัวนึงอ่ะ
<laughs> อีกสามมือเบิดอยู่บ่นี่
อ่า
หมาบ้านพี่ติดตาย
โอ้นี่
เรามาแล้วเลย
มาปั๊บครับ บ่มีเงื่อนไขหยังครับที่มารับมานอนครับ มาปั๊บ
บอกว่าพี่ติด
น้องไฟทางเพื่อนอ่าสวัสดีสวัสดีช่างโตอ่า เมียเยอะ
หาเนื้อให้ข่อยก็
ช่างต้นเมียสามครับผม
อ่ะเมียเท่าไหร่นะ
เมียสามครับ
กว่าอยู่ดิหลายอยู่ นับเออตอนนี้ก็ได้สามนี่แหละเนาะ
ตอนแรกว่าอยากฮอดแปดเลย
รอดแปดเนี่ย คนดังครับเนี่ย
เขาบ่เอา เขาบ่เอาที่เรือน่ะ
อืม
ได้แค่สามอีกห้าเขาบ่เอา
เป็นไง ช่างตัวแกเป็นคนดังจริงๆครับ ยอมรับอยู่ ดังไฟ <laughs> นี่ครับ
เต่าบ่อึด
อุ้ยเตาเลือกเลยครับนี่ <laughs> เลือกตามขนาดเลย โอ้ย ครับ โอ้กัดสารนรกแตกขึ้นมาแบบเงียบซะวันนี้วะ เขาเอิ้นไฟอย่างนะไฟขอทานเนี่ยเขาตามภาษาเขาเอิ้นไฟอย่าง นะ ไฟอย่างมับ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 ขอทานนะเขาเรียกว่าไฟอะไร
พาหมักไปพาหมัก
ไฟผ่าหมากมันนี่ <laughs> เออมันขึ้นมาขึงแต่ว่าเสียกัดมันเนี่ย
จักพาหมัก
นี่ครับ ที่มาเรานอนมากรับทันทีหาบางอยู่บางเศร้าบางกินกันนี่ครับ
บักหีมีแผลอีกแล้วมึงขึ้น
ครับนี่ครับ
เอาผู้ใดกลางเต้นนอน
อ๋อก็คิดหอดเมียเนาะ
ซุปเปอร์น้อง
น่อง คิดหอดเมียตัว นี่ครับ
ลงน้ำกันนั่นแหละ
โอ้ย อ่ะคือได้ยินเสียงฟันทั้งคนมานี่ โอ้ฟันฟื้นฟันอย่างเนาะ นี่ครับพี่น้อง ห้องน้ำห้องในโอ้สะดวกสบาย คิดว่า <laughs> คิดว่านะ กัดนรกแตก กัดไฟผ่าหมาก
ซื้อในบ่อซื้อเบเกอร์แล้วซื้อเบเกอร์ไงต่อเทแบบแล้วยังสับขึ้นสับลงเหรอ
<laughs> โอ้ซับซับ
ไม่ต้องไม่ต้องถอดก้อนนะ พอรถพอรถจอดปุ๊บ ตัวลงเลย
สับลงเลย
แม่น
<coughs> เขาก็เงียบอยู่ว่าเอ้ารถลำโพงขึ้นยังจอดอยู่ซื้อคือเปิดไฟก่อน
ที่บอกลูกพี่เสียเบเกอร์มันจะเบิกกันตัวเนี้ยตัวละเป็นพัน
ตับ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 จ้ะ พอแต้มมามันก็ห้อย ผู้ใดครับก็เนี่ยกัดซ่าหอยขอ มันเปิดไฟฟ้าหมากที่แบบว่าโอ้มันนี่มาแบบขึมครับ ขึมมันนี้วะ
โอ
เจ้าของของนอนนี่กันหมดเลยโทษ
อ่ะเขาเขานอนเป็นกลุ่มเป็นก้อนห้ามนอนแยกเดี่ยว เพราะว่าเผื่อเป็นโน่นเป็นนี่มามันโน่นนี่นั่นไงมันจะได้ดูกันสะดวกทัน ถ้าได้ก็จะไปกรีดยางเลยครับ
นอนนอนไปกลุ่มไปก้อนมันก็ฉีดยากันไม่ได้สิครับ
<laughs> ว่าอันนี้จะไปกรีดยางติ กุ้มจะไปกรีดยางติ
ไปไปฉีดยาใต้หนูน่ะ
ได้หนู
เบิ่งไง <laughs> ไหวมากกับไหวเพิ่นก่อน บางอย่างนะเปิดกล้องเกือบบ่ติดแหมจนได้ยกมือไหวแหม
ไหวอยู่แล้ว
เออไหวแล้วเฮาไหวนี่แหล้วเบิ่งเขาหน่อยแน่ล่ะทั้งผู้
ไปเบิ่งดู
ไอเบียร์เจ้าเอากิน เบียร์เจ้าเอากิน
มาแล้ว
นะครับ มากันย่างหมูย่างมาหากินข้าวกินน้ำครับ
มันก็ได้เงี้ยเนาะมึงเนาะ
ครับสบายสบายไฟกาแฟก็มีเด้อนั่น
งานของคน
คิดว่าสะดวกสบายอยู่ครับกว้างใหญ่ไพศาลอยู่ครับเพราะว่า
หยุดเขา
ตอนนี้มันยังกลางคืนครับเลยบ่เห็นนะครับมัน มันก็เลยยังถ่ายบ่ได้ปานใดนะครับเนาะถ่าย
นี่แหละของเขาหมดเลย
บรรยากาศให้เบิ่งครับว่านี่ ว่าที่มารับนอนทำมาฮอดกับปั๊บ เขาก็นอนมาหารับหานอนแค่นั้นแหละครับบ่ยากเด้ บ่มีเงื่อนไขบ่มีหยังครับนี่ครับ เป็นตะกว้างอยู่ครับนะครับ นะครับ มื้อนี้น่าจะเป็นคืนเดือนมืดมื้อนี้ นี่เพิ่นก็สร้างใหม่ คิดว่าคำเสร็จนี่น่าสิมีการฉลองกันเกิดขึ้นอีกน่าสิฉลองศาลปู่เพิ่นนี่ครับนี่เป็นตางามครับผมเบิ่งแล้วโอ้ น่าน่าสิศาลาทรงแปดเหลี่ยมไหมนี่ เนาะลอง
จอดครับว่าได้มันจะเมา
เนาะลองไก่น่าสิเป็นศาลาทรงแปดเหลี่ยมเนาะ
แมน
โอ้เป็นตาเป็นตาสิได้มาฉลองอีกอยู่
หนึ่งสอง
แปดนั่นแหละคิดว่า
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ใหญ่เลยนี่ โอ้ผู้ใดกับมันหมานเด้อเอา
โอ้ยว่าไงไปหาเขาเก็บตายวะ
อยู่ไส
ไปพอร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่พูน ในวัดข้างวัดพุ่นนะได้ถ้วยทุกทีคนสุดท้ายซ้ำเบิด
มันจะมีเหรอพี่ก็เพิ่นเก็บไว้ไงเนี่ย
เอาอันเขาสิกินเขาสิกิน
เดี๋ยวอยู่หน้าไอ้หน้าบิ๊กซี
บ่มีข้าวบ่มีหยังติบ่หุงข้าวหุงน้ำติกินกับกินซื่อๆเนี่ย
สุดท้ายเหมือนกัน
กินซื้อต้นบ่มีอ่ะ
อืม
ต้องทำแบบเป็นปืนขวดร้าน
คุณน่ะไปหาเข่าตั้งแต่จอดรถน้ำกันพุ่นไหมแต่ก่อนเขามุกดาหารพุ่นไหม
ไปจอดอยู่ครับซีกับข้าวเบิด <laughs>
แล่นหาร้านเขามาเรื่อยปุ๊บ
บ่เป็นทานมันง่ายมึงบอกเนาะ
เอาทานบ่มีที่บ่ ซื้อใส่จักสอบไปเด้อ เดี๋ยวจังว่ากัน
ผมไปซื้ออยู่เอาใส่สิบล้อมาให้เพิ่นแล่นนำงานรถนะ แต่ว่าอันติดอยู่หมองเดียวนี่แหละหมองตังนี่แหละ
เป็นหยัง แม่น ครับ
อ่านนั่นไงถ้าบ่มีหม่องไว้เอาไปไว้หน้ารถไว้ก็ได้ ตรงคอกอ่ะ คอกนา
ทางนี้ก็นอนแล้ว
แต่เขาสารเขาเก็บไปนั่นเอาลงมือเก่าเนี่ย ใส่ได้นั่นน่ะคอกนาน่ะ
ทางสร้างไฟก็อยู่โลกของเราทางนี้ก็อยู่ส่วนนี้ ทางอันมือเพชรฆาตก็ทั้งพุ่นบ่ไปหาเบิ่งกันหางหางหนูหางหนูบ่
ว่าจะไปครับเมื่อไหร่ครับ
นี่พักผ่อนก่อน
พักผ่อนครับเมื่อไหร่ครับ
นี่ครับพี่น้องว่าเขาสิเรียนอยู่ทั้งข้างนี่ครับก็ยังบ่ทันรู้กันว่าสิเป็นจังไดแต่เบิ่งทรงก็กว้างใหญ่อยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นว่าว่าหมอลำมาก่อนอันนี้ สองสาม มื้อ <coughs> ปั๊บลงได้ตรงแต่ทางลงนี่เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดให้ใหม่อยู่ครับมื้ออื่นจังว่ากันผู้จัดเพิ่นว่า ครับ เฮาก็อยู่ตามก่อน น้ำร้อนก็มีเด้อ บ่มีแต่มาม่า นี่ครับ เบิ่งไอ้ ไปเบิ่งไอ้เอทำไมเด้อเราเข้าห้องน้ำจะโดนจังได๋ เพื่อเราลงแล้วล้มก็ไปเบิ่งแล้วแหน่
เราไปทั้งหมดแล้ว
เอาติ
น้ำก็ลอยเลยหมด
<laughs> โอ้ช่างตัวคนดัง
แม่น บ่ไปเบิ่งทาน
โจ้โจ้
ครับ
เหล็กปิ้งอะมาเผาก็มัน
อืมมันจะได้ให้
บ่ไปเบิ่งทานที่วัดกอไฟไว้พุ่นน่ะ
เอาเอาเลขอะไรนะเอานี่นะเอาอะไร
ว่ามันเป็นทานครัวได้หมดอ่ะ
ถ่ายบรรยากาศไปเบิ่ง
มันมีมันมีกิ่งน้อยอันกิ่งใหญ่สองกิ่ง
เอาผู้ใดจะอยู่กองไฟนั่นนะ
ตะวันมั้ง
พูด
พอจะพูดว่า
ไอ้จานแบ่ง
โอ้เห็นแต่เสือนะอาจารย์ เห็นแต่เสือครับ <laughs> รักเสือ โอ้ย
เดี๋ยวพริกแต่
อยู่ร้านอาหารน่ะ
อาจารย์แบ่งแบ่งดำเลขาอาจารย์นองครับ
ร้านอาหารนี่ทางไปน่ะ
ฝากเบียร์นั้นถามถาม
มันต้องปิดแล้วมั้งตลาดอ่ะมีพริกผงเหลือบอกเอาเอามะนาวมาพร้อมไหนน้อง
ฝากเพิ่นฝากถามมันนั้นว่าเปียโบเอ้ย เบียร์โปเท่าไหร่วะท่าน เดี๋ยวพาไปนั่งมือ
ร้านร้านนี้มันได้ปิดดอก ร้านใน แต่ว่าคิดว่าสิ
นี่ครับ
เปียก
ย่างหมูย่างหมาแล้วป่ะเนี่ย
เปียกเอ้ย เปียก
หมักโดยเชฟโจ้
กันในวอโทรศัพท์เราบ่สนใจอย่างนี้อาจารย์เปียกเขาเลย
เชฟโจ้ แบงค์ทิ้ง
แบ่งมีเมียแล้วเลย
คู่จิ้นคู่จิ้นมีเมียแล้ว <laughs> จบเลย
โอ้ยจะมาบอกฮอนเรื่องเมียเด้อ
คือว่า
จะให้ปะ
เป็นหยัง
<laughs>
เมียป๋าภาษาอูติ
ไอ้โจ้ไอ้โจ้ได้อยู่บ่วะ
อย่าว่าเรื่องเมียเด้อใจให้วะพันแขนเสียอีกบาทกันนะว่าเรื่องเมียเหรอ
เป็นหยัง เป็นหยัง
ใจให้เนาะ
โอ้ยมันบ่ยากดอก คำว่ามันใจหายเรื่องเมียก็เอาหาเอาผัวตัวไปดิ เจเจเติ้ลไปซั่นตัว
โอ้ ยาเพราะ ถูกกันว่าว่า
<laughs>
ว่าให้วางแผนเลยยังไง
ครับระยะระยะระยะหลังมานี่ ต้องเตรียมซ่องไว้หลายอยู่ครับที่มารับมานอนเอาเมียหลายไหม จังสิเป็นจังงานเนี่ยนี่
มันก็หลายแล้วก็คุณหนึ่งกับเมียสามคนสี่คนเนาะ
<laughs>
ตู้เลยเนาะ มันธรรมดาเด้ พิเศษใส่ใครพวกนี้นี่
ไข่ไข่สองไข่ไข่ดาวสองฟองต่างหาก
เฮงบอกโตเฮงไรค่ะ
อ่ะ อ้าวบ่ได้เอ่ยเด้อนี่นะ บ่ได้เอ่ยเด้อมี
เดี๋ยวสักวันมันต้องมีคลิปถึงเมียมัน มึงสงสารหลานมึงแน่มึงเห็นมัน
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
อันนี้คือบ่ได้คือสิบ่ได้ย่างหมูนะครับเผาหมู เผาเกิดขึ้นแล้วบางช่วงกันละ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ตนศาสตร์โดดคลิปให้ก่อนคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับเนาะ คลิปหน้าจังว่ากันใหม่เนาะ
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ คลิปหน้าเผายังไงเนี่ยครับ
มาเทียเว้ย
เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอตุ้ยลำเพลิน Official แล้วก็เป็นกำลังใจทีมบอรับมานอนครับ
นี่มันเป็นภาพในเงา
แล้วก็ทีมงานสาวน้อยสุขุสุคนนะครับ
แต่ผมเบิ่งอีกรายหนึ่งอะ
ไปกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปวาง